มีเป็นกล่องด้วยมาจากที่ไหนครับ
ประตูผานะคะ
อ๋อแม่บ้านประตูผา
มาไกลเลยนะคะมาไกล
อ๋อมาไกลมาไกลก็เลยต้องซื้อเป็นกล่องไปเนาะเป็นผักปลอดสารพิษนะครับ
ค่ะเราปลูกเองใช้เอง
เพราะฉะนั้น ครับเราปลูกด้วยกำลังคนของเราเองแล้วก็เอามาปรุงอาหารนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ร่วมรับประทานนะครับสิบห้าบาทเท่านั้นครับเชิญครับพ่อแม่พี่น้อง ครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับที่เดินทางมาร่วม
ข้าวชามมา ชามใหญ่ชามใหญ่มา
ทำรายการเปิด ร้านค้า รายการอาหารมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวราดแกงทุกรายการนะครับ แล้วก็ผัดกะเพรานะครับซึ่งตอนนี้ออกมาแล้วครับ
ข้าวผัดกะเพรา
เมนู แรกไหมชิมเมนูแรกไหม
หมูนะครับ น้ำซอสปรุงรสสูตรพิเศษ
ยังหัวหน้าหนิงบอกยังรสชาติบอกก็ดีกว่า
ประกอบไปด้วยซีอิ๊วขาวสองส่วน น้ำมันหอยสองส่วน น้ำปลาอย่างดีหนึ่งส่วนนะครับ ก็ผัด
อาหารไม่ถึง
กระเทียม
หัวหน้าหนิงบอกตัวเล็กไม่ถึงเข้าไม่ถึง
นะใส่หมูเข้าไปรวน แล้วก็ใส่ น้ำมันซอสปรุงรสสูตรพิเศษของเรานะครับสุดท้ายก็คือใส่กะเพราเยอะๆ
อ่าตอนนี้
ข้าวผัดกะเพราต้องกินกะเพราเยอะๆ
สูตรผัดกะเพราของท่านผบเรียบร้อยแล้ว
ต้มอะไรฮะ
ขอต้มฟัก
ฟัก
ที่โครงไก่
ซี่โครงไก่โอ้โห น่าทาน
สูตรปรับปรุงใหม่ของผบนะครับอันนี้ รสชาติเป็นไงบ้างครับดีไหม อร่อยนะคุ้มคุ้มค่าละเสื้อสีเขียวมาจากไหนเอ่ย โรงพยาบาลค่ายวันนี้มาด้วยชุด สวยๆ เอ๊ะโรงพยาบาลค่ายทำไมซื้อข้าวกล่อง อยู่ตรง เห็นไหมครับกำลังหัวหน้าพารากำลังจะให้เบอร์โทรนะครับในการสั่งทางโทรศัพท์นะฮะ